การนอกใจมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคน
Accept ได้
ต้องการ ถูกต้อง
อะไรอะไรที่คุณรับไม่ได้มากที่สุดนอกใจค่ะมันมันเป็น
ยืมตังค่ะขอตังค่ะ
ความสัมพันธ์ของแฟนเออยืมยืมตังค์ด้วยเหรอ
นั่นแหละ
ได้ข่าวว่าเมียคุณเก็บเงินหมดไม่ใช่เหรอคุณจะมามีสิทธิ์อะไรมายืม
<coughs>
อันนี้คุณพูดเป็นไกลๆหรือเปล่า
อ่า
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้พาดพิงใคร
เออเออเออคุณอยากจะส่งสารอะไรไปให้คุณจุ๋ยหรือเปล่าว่าแบบเอ๊ะ
<laughs> ไม่มี
ผมอยากได้เงินผมบ้างนะ
ที่ทำอยู่คือดีที่สุดแล้ว
ก็คือเก็บเงินไปเลย
ดีที่สุดแล้ว
เสียงสั่นเครือ
<laughs> ไม่สบาย
อืมมีซุกกิ้งไหมซุกกิ้ง
ในความสัมพันธ์ของพี่
ซุกี้คืออะไรซุกี้เหรอ
ไม่ไม่ซุกกิ้งคือซุกเงินอ่ะ
ไม่มีไม่มี
สุกี้
<laughs> ไม่มีนะ
ไม่มีซุกทุกอย่างอยู่ในออนไลน์หมดแล้ว
เออเออ โอเคโอเค
โอ้ online banking เนาะ
online banking ธนาคารกรุงเทพ
เอางี้ถาม ถามหน่อยในความสัมพันธ์ของพวกพี่สองคนพี่คิดว่าอันไหนคือไม่ได้ที่สุด
การนอกใจไง
นอกใจไงเป็นสิ่งที่แบบพื้นฐานที่มันไม่ได้จริงๆนะไม่ได้มากที่สุดแล้ว
โหตุมนอกใจได้วะ
เอาจริงเหรอ
จริงเหรอ
แต่ขอเหตุผล
เพราะยังไงวะ
เพราะว่าเราเพราะเพราะว่าเพราะว่าเราก็นอกป่ะ
เหตุผลที่มึงเนาะเพราะว่า <coughs> อีดอก
สมมุติว่า
พูดกูเลวเลยไม่ใช่
ไม่หมายถึงว่าถ้าคนคิดแบบนี้ถ้าเราก็นอกก็เลยแบบมีคู่ที่นอกได้ไง
ไม่สมมติว่าตูมอ่ะมีแฟนแล้วแฟนตูมนอกใจตูมจับได้อย่างเงี้ยตูมอยากรู้เหตุผลเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นที่ตูมด้วยหรือเปล่าด้วยไง
อืมเพราะเธอไม่มีเวลาให้
เพราะอาจมันอาจจะผิดที่เราด้วยไง
เพราะเธอนอกใจเขาก่อนไง
คือการที่เราปล่อยให้คนที่อยู่ในใจเราไปนอกใจเราได้แสดงว่าเราเปิดให้เขาออกไปข้างนอกไง
ก็เหตุผลแบบอ่ะไม่มีเวลาให้รับได้
ไม่มีเวลาให้ตุมรับไม่ได้แค่มาเพราะว่าการการที่ตุมไม่มีเวลาตุมทำงานมันเป็น
รับไม่ได้
acceptable ที่คุณจะต้องเข้าใจอยู่แล้วว่านี่คือ execution ของตุมที่ตุมต้องทำงาน
รู้สึกว่าไม่เข้าใจกันแบบนี้
ใช่มันควรคุยกันถ้าเกิดคุณอยากจะแบบนอกใจ
อืม
กับคนที่ต้องทำงานงั้นคุณไม่ควรคบคนทำงานเป็นแฟนคุณควรคบคน
อ่ะยัง แล้วอย่างที่พุทธบอกอ่ะ
homeless
ก็คุณนอกใจก่อนไง
หมายถึงก็คุณนอกใจก่อนเลยทำคืนเหรออันนี้มันเป็นการเอาชนะไงมันไม่ใช่เป็นการไปรักคนอื่นไงมันเป็นการเอาชนะคนกันเองไง
อืม
แล้วนอกใจแบบตรงนี้บอกว่านอกใจได้คือเหตุผลอะไร
ก็คือพลาดพลั้ง
แบบไหนแบบไหน
พลาดพลั้ง
พลาดผัง
พลาดพลั้ง
โอ้โห เหตุผลมึงเละ
คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้หรอกแต่เราอะอยากจะได้เหตุผลไง
เละ
เป็นคนชอบเหตุผล
เร็วกว่าไม่มีเวลาอีกอ่ะผมออกพลาดพัง
เหตุผล เหตุผลคือมึงพลาดพลั้งไปนอกใจเพราะอะไรเพราะกูหรือเพราะมึง
คือวันนั้นมันตามน้ำไปแล้วมันก็มันก็ไหลเลยเถิด
ใช้รูปหน้าจออะไรอ่ะ
ของพี่เหรอ
ครับ
พนมมือ
<laughs> ขอนะอย่านะ
อย่านะ ขอนะ
ขอนะ
อ้วนขอ นะครับผมของพุทธอ่ะไอ้เต้าแน่นอน
ของผมอะของผม พีเจ สับมันสามารถเซตเอ่อภาพหน้าจอไว้ได้แบบหลากหลาย
อ่า
moment มากตอนนี้นี่
ถูก อ่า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 
นี่นี่นี่เออ
นี่พีเจล้วนๆเลย
ครับผม
ช่วงนี้หายยังลูก
หาดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นเลยนะ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
โอเคสบายใจละ